พัทยาเมืองที่ต้องใช้ทั้งพลังและความมุ่งมั่นในการพิชิตที่นี่ไม่ได้มีแค่การต่อสู้นะครับแต่ยังมีจุดที่เราสามารถมาพักใจและมองเห็นภาพรวมของความสำเร็จอีกด้วยและแน่นอนครับการมาที่นี่เนี่ยก็หมายความว่าผมเนี่ยมีนัดกับสุดยอดนักมวยไทยแน่นอนครับคนคนนี้จะเป็นใครรอติดตามดูนะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่แหลมบาลีฮายครับซึ่งต้องบอกเลยว่าที่นี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับถ้ามาพัทยาจังหวัดชลบุรีแล้วเนี่ยต้องแวะมาที่นี่ครับและวันนี้ครับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่จะพาไปพูดคุยกับนักชกหญิงที่เป็นแชมป์โลกเขาคนนี้ชื่อว่าเพชรจีจ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เดินทางมาถึงค่าย
ค่ะ
สักทีค่ายนี้ขยายไปเยอะแล้วนะแต่ก่อนยังไม่มีตรงนี้เลยนะ
โอ้ยเยอะแล้วค่ะพี่ ค่ะใช่
อ่ะมาแล้วครับมาดีเพชรจีจ้าด้วยครับก็คือเหมือนที่ผมบอกนะว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้มาคุยกับยอดมวยหญิงที่ประสบความสำเร็จที่สุด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในโลกนี่เป็นไงดูดีไหม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ดูดีนะอันนี้คือเราอยู่กันที่ค่ายเนี่ยวีนัม Training Camp ซึ่งค่ายนี้จริงๆเปิดมากี่ปีแล้ว
ค่ะ เก้าปีสิบปีได้แล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูก็มาอยู่แทบจะตั้งแต่
ยุคแรกเลย
ยุคแรกเลยเนาะ
<laughs> ยุคแรกเลย
เป็นแบบเป็นนักมวยในยุคแรกแล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่มีโซนพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ ยังไม่มีค่ะ
เออพาทัวร์หน่อยอันนี้ข้างหลังโซนนี้คือโซนอะไร
ค่ะ
เอ็มเอ็มเอ
อันนี้โซนข้างหลังเนี่ยจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอ ค่ะ
อืม
จะมีเอ่อต่างชาติแล้วก็มี boxing ตอนเช้าตรงนี้ค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นเล่น
ครับ โอ้
weight ค่ะ weight training ค่ะพี่ตอนเช้า
เฮ้ยนี่เขาทำเป็นแบบไอ้นี่ไปเลยเป็นโซน free training เฮ้ย
ค่ะ ก็จะมีตอนเช้าแล้วก็มีช่วงเย็นด้วย
แสดงว่าทุกวันนี้เขาก็จะแยกมีโค้ชที่เป็นแบบ strength and conditioning โดยเฉพาะถูกไหม
ค่ะก็ก็แยกเป็นโค้ชสอนเลยค่ะค่ะ
อุ้ยแล้วก็สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำนี่ก็
แต่อันนี้ก็อยู่มานานแล้วนะพี่จำได้นะ
มันสระว่ายน้ำก็อยู่พอๆที่ทำมาตั้งแต่แรก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะสอนครับ
ค่ายมวยทำไมต้องถอดรองเท้าครับ
เพราะว่า ทำความสะอาดครับหมดเยอะ
อ๋อโทษทีอันนี้ไม่ค่อยสะอาด แน่นอนพอเพชรจีจ้าเนี่ยมาอยู่ในค่ายนี้วีน่ามวยไทยเนี่ยมันเป็นหนึ่งในค่ายที่มาตรฐานสุดละในประเทศแล้วก็มีนักมวยต่างชาติเนี่ยเยอะแยะมากมายค่ายเนี่ยก็อยู่ในเมืองพัทยาอยากให้พูดถึงเมืองพัทยาเพราะจริงๆหนูก็เหมือนโตอยู่ที่นี่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะก็อยู่ที่พัทยาหลายปีค่ะที่เมืองพัทยาเนี่ยก็นักท่องเที่ยวเยอะเขาก็ท่องเที่ยวกันแบบส่วนมากเนี่ยจะเห็นแบบเขามาซ้อมมวยเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยกางเกงมวยก็ต้องมีแล้ว
อืม ใช่ไหม ใช่สี่โมงสามสี่โมงเนี่ยเห็นคนใส่กางเกงมวยวิ่งเต็มเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีหลายที่ถ้าค่ายมวยมีตรงไหนหนูก็จะเห็นว่านักมวยเดินไปซ้อมหนูก็จะเอ้ยนักมวยเยอะจังทีนี้ใช่ค่ะต่างชาติก็จะเข้ามาเที่ยวแล้วก็ส่วนมากเนี่ยมาซ้อมมวยเยอะหนูเห็น
ครับ ใช่ไหม ต้องยอมรับว่ามวยไทยคือส่วนหนึ่งที่ทำให้มันกระตุ้นเมืองพัทยาเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะใช่
พี่อยากถามชื่อเพชรจีจ้าชื่อนี้มาจากไหน
ค่ะ ค่ะ มาจากการชกมวยเข้าในกรุงเทพไฟแรกปกติเนี่ยชื่อเพชรชีต้า
อืม เพชรชีต้าแล้วกลับกลายเป็นเพชรจีจ้า
ใช่ ค่ะเพราะว่าไปชกมวยกรุงเทพแล้วก็ขึ้นชกกับนักมวยชายด้วย
อืม
ค่ะก็เลยเซียนมวยอะค่ะเขาก็เลยเรียกจากเพชรชีต้าเป็นเพชรจีจ้าเพราะว่าสมัยช่วงนั้นอะหนังพี่อะหนังช็อกโกแลตอะดัง
อือหืออือหือ
พี่จีจ้าเขาเล่นใช่ไหมคะก็เลยจากเพชรชีต้าเป็นเพชรจีจ้าเลยค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะ อ่า หนูเนี่ยชกมวยทั้งชีวิตเนี่ยชกกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถูกไหม
ผู้ชายเนี่ยร้อยห้าสิบครั้งได้
เฮ้ย เหตุผลของการชกกับผู้ชายตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยทำไมต้องชกกับผู้ชายทำไมไม่ชกกับผู้หญิงด้วยกัน
ค่ะ ตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยคือไฟล์แรกจริงๆอ่ะหนูชกกับผู้ชายเลยนะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะไม่มีค่ะ
ครับ อืม
ในไฟล์แรกอ่ะน้ำหนักสิบแปดโล
อืม
ก็เลยอ่าบอกคุณพ่อว่าถ้าไม่มีผู้หญิงเนี่ย ชกกับผู้ชายก็ได้เพราะแค่อยากมีคู่อยากขึ้นชกเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยากลองค่ะ
แล้วมันไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยกลัวว่าจะต่อยกับผู้ชายมันจะไหวไหมหรืออะไรไม่มีความรู้สึกนั้นหรอ
ค่ะ ไม่มีความรู้สึกนั้นค่ะมีแต่ความรู้สึกอยากลองอยากลองปะทะดูประมาณนี้
แล้วเป็นไงบ้างพอครั้งแรกชกกับผู้ชายเป็นไงฮะ
ไฟล์แรกอะแพ้ค่ะแพ้คะแนนลงมา
อ่าแล้วไปมายังไงถึงได้ไปต่อ
มันแพ้แล้วอะอยากชนะอยากจะชนะ
อ๋อคือขอขอแก้หน่อยสถิติมันไม่สวยอย่างนี้หรอ
ใช่ ใช่ค่ะอยากอยากจะแบบชกชกชนะก็เลยไปเปรียบมวยอีกแต่ว่าไฟต์ถัดมาได้ชกกับผู้หญิงนะ
ครับ อ่าแล้วเป็นไง
ใช่น้ำหนักเท่ากันชนะน็อกค่ะ
โอ
คือชนะน็อกมาตลอดยี่สิบไฟต์อะค่ะชนะมาตลอดผู้หญิงก็ไม่มีคู่ชกผู้หญิงอีกก็ต้องชกกับผู้ชายแล้วทีนี้
้ อืม อ๋อคือเราเก่งเกินอ่ะก็เลยต้องไม่มีคู่แล้วต้องชกกับผู้ชาย
ค่ะใช่เขาเพราะผู้หญิงก็ไม่อยากชกกับเราแล้วก็หาหายากแล้วหลังจากที่ได้ชกผู้ชายมันสามสามสี่ไฟต์ได้ค่ะกฎมวยค่ะห้ามผู้หญิงชกผู้ชาย
อือหือ ก็เลยต้องหยุดไป
หยุดไป
คือจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันทำได้ในยุคก่อนแล้วกันย้อนกลับไปสิบปีเนี่ยอาจจะทำได้แต่ถ้าทุกวันนี้เนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้น
ใช่ ค่ะ
มันไม่มีทางเกิดขึ้นใช่อย่าง
ไม่มีทางเกิดขึ้นแล้ว
career ของหนูอะมันกลับกลายเป็นว่ามันคือการข้ามอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาไหมอุปสรรคของการไม่มีคู่
ค่ะ ค่ะ
อุปอุปสรรคของการเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ถูกไหม
กับการที่ไม่มีคู่ก็ก็ด้วยแล้วก็ถ้าสมมติหนูชกกับผู้ชายอ่ะการฝึกซ้อมอ่ะมันก็หนักมากนะลุมทีก็เจ็ดแปดคนค่ะถ้าช่วงชกกับผู้ชาย
อืมคำว่าลุมหมายถึงว่ามีคู่ซ้อมที่เข้ามาแบบซ้อมลุมเราที่
ใช่คู่ซ้อม ปั้มค่ะพ่อพ่อนี่ก็จะให้ผู้ชายเนี่ยมาลุมเราหกคนเจ็ดคน
อ่าแต่อันเนี้ยมันก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เพชรจีจ้าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่
ค่ะ ค่ะ
ที่สามารถแข็งแกร่งได้สะสมประสบการณ์จน
ค่ะ
มาเป็นแชมป์โลกมาหลายสมัยเพราะเรื่องนี้ด้วยไหม
ค่ะเพราะหนูจริงๆหนูคิดว่าเกี่ยวเกี่ยวทุกอย่างเลยหมายถึงว่าเริ่มชกมาตั้งแต่ตอนเด็กและการที่เราได้ชกกับผู้ชายเนี่ยมันเป็นประสบการณ์แล้วก็ทำให้เราแข็งแรงแข็งแกร่งเติบโตมากขึ้นจริงๆค่ะ
ใช่ไหม อืม อ่ะเอาอย่างนี้ไหนๆก็มาแล้วอยากให้หนูเนี่ยเอาแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
สาธิตท่าที่หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยหนูว่าของจริงเรื่องนี้
ค่ะจริงๆอ่ะเริ่มจากทักษะเท้าก่อน
โอเค
แล้วสเต็ปเท้าแล้วเหมือนให้ให้จังหวะค่ะขยับให้จังหวะ
อ๋อแปลว่าเดี๋ยวนะมันจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมนักมวยไทยมันจะต้องแบบโยกไปโยกมาทำทำไมอ่ะ
ค่ะ โยก จังหวะค่ะให้จังหวะให้กับตัวเองด้วยสร้างจังหวะใช่
เป็นเรื่องของการสร้างจังหวะให้ตัวเองมันก็เหมือนเราเต้นอ่ะมันก็ต้องสร้างจังหวะให้ตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะใช่
คนอาจจะจำได้ว่าเพชรจีจ้าเนี่ยโอ้โหไวมากเร็วมากทุกอย่างมันเริ่มต้นจากเท้า
ค่ะ ขาใช่ค่ะเพราะว่าเราสามารถหลบหลีกได้ได้เร็วมุกออกข้างได้เร็ว
อ่า เฮ้ย
เย็บหนูอะหมัดค่ะ หนูขอหมัดอัปคัต
อ่าก็เลือกเอาฮึบเฮ้ยแสดงว่าไม่ได้ต่อยตรงๆนะเนี่ยมีการขยับออกข้าง
ต้องก้าวขา อัปคัต ใช่ขยับออกข้างเพื่อที่จะแบบ ป้องกันคู่ต่อสู้ชกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ขยับ ปั๊บ แล้วก็ตรง ฮุก อัพอัพตรงฮุกค่ะหมัด
<laughs> ผมเข้าใจแล้วคือหมายถึงว่าวิธีการเข้าของหนูอะแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีการออกออกอ่ะสมมติว่าพี่ยืนปุ๊บปัง
เดี๋ยว อ่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ อัพปั๊บเนี่ยพี่สวนมาหนูหนูหลบเพราะว่าอะไรใช่
ก็ไปแล้วอ่ะ ไม่อยู่ในจุดเดิมอ่ะเพราะว่ากะไว้แล้วว่าไอ้หนูตัวเล็กตัวเนี้ยเข้ามาเนี่ยโดนหมัดขวาพี่แน่
หรือ ค่ะ ค่ะ ปั๊มนี่ขึ้นบนได้
โอ้โห
อัพฮุกได้เลยค่ะค่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไอ้พวกท่าแบบนี้อย่างเวลาเราหลบหมัดเอยหรืออะไรเอย
ค่ะ ค่ะ มันช่วยได้ค่ะ
ใช่ไหม
มันทำให้เขารู้สึกอาจจะแบบหงุดหงิดเราแล้วขยับไปขยับมาอะไรอย่างนั้น
ใช่ แล้วยิ่งหงุดหงิดก็ยิ่งมีโอกาสพลาดโดนแบบนี้เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะใช่
งั้นถามอย่างนี้ว่าไอ้พวกทักษะแบบนี้จริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันฝึกฝนยังไงเพราะว่าพี่เชื่อว่ามันมีหลายค่ายที่อาจจะแบบไม่ได้สอนด้วยซ้ำครูบางคนก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
ค่ะ คือจริงๆอ่ะฝึกเท้าเนี่ยมันฝึกเริ่มต้นได้ค่ะก็เหมือนที่หนูบอกว่าไปข้างหน้าก็คือหนึ่งเขาจะเรียกเขาจะรับหนึ่งนะคะ
อืม
ถอยหลังก็สองก็ออกซ้ายก็สาม สี่ มุกมาห้ากลับแล้วก็หก
อ่ะ
ก็ให้ลองลองให้พี่ทำแบบ เขาจะนับเลขอะค่ะใช่ มันก็
นี่ออกซ้ายออกขวา
ใช่ค่ะอย่างนั้นประมาณนั้นค่ะ
โคตรเท่อะพี่น้อง
ค่ะคือฝึกเริ่มแรกค่ะ
<laughs> ครับเอ่ออันนี้ก็เรียกว่าเป็นพื้นฐานเบสิกของเพชรจีจ้าที่ทำให้มันนำไปสู่ความคล่องตัวที่ทำพวกเนี้ยจนมันคล่องจนมันชินจน
ก็ต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องคิดเลยอ่ะมันไปด้วยธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะธรรมชาติ
เออ แน่นอนแหละอย่างที่บอกว่าเราเป็นระดับโลกแล้วก็เป็นแชมป์โลกมาแล้วอยากรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เพชรจีจ้าเนี่ยไปถึงจุดนี้ได้
ค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ย ก็รู้สึกว่าครอบครัว
โอเค
ครอบครัวเนี่ยเป็นแบบกำลังใจให้เราค่ะ
อืม
คอยบอกเราบอกว่า ถ้าเหนื่อยให้ก็พอ
อืม
หรือว่าถ้าเหนื่อยมากอะหรือว่าช่วงซ้อมเนี่ยอย่าไปหักโหมร่างกายแต่หนูรู้สึกว่าหนูทำเพื่อครอบครัวนะรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบมีแรงสู้
อืมมีแรงฮึด
ใช่แต่มันถามว่ามีช่วงท้อไหมมันมีค่ะมีช่วงที่เราเหนื่อยเราท้อเราผ่านหมดมีช่วงที่อยากเลิกก็มี
อืมแล้วอะไรคือสิ่งที่สุดท้ายเราก็ยังเลือกอยู่กับมวยไม่ทิ้ง
ถ้าเราไม่มีมวยเราเราอยู่ไม่ได้คิดว่านะหมายถึงว่าเราเหมือนขาดความสุขไปเราอยู่กับมวยเรามีความสุขดีกว่าหนูแบบ
อืม
รู้สึกว่ารักรักมวยไทยมากเนี่ย
อืมตอนนี้มีรายการชกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็มีรายการชกแล้วค่ะ
ต้องคอยติดตามให้กำลังใจอยากรู้ว่าเป้าหมายเพชรจีจ้าเนี่ย
ติดตามค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันมาขนาดนี้แล้วมันประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วเป้าหมายต่อไปคืออะไรอ่ะ
ค่ะ ประสบความสำเร็จหรือเปล่า หมายถึงว่าหนูก็ประสบความสำเร็จในแชมป์คิกบ็อกซิ่งเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะทำเป้าหมายเลยก็อยากจะเป็นแชมป์มวยไทยจริงๆอ่ะวางเป้าเป้าหมายเนี้ยมาตั้งหลายปีแล้ว
อืม อืม
พอเข้า ONE ปุ๊บวางเลยว่าอยากจะเป็นแชมป์มวยไทย
ใช่ไหมอยากจะมีสองเข็มขัดก็คือคิกบ็อกซิ่งด้วยมวยไทยด้วย
ใช่สองเข็มขัด ค่ะก็อยากจะไปเอามาเป็นของคนไทยให้ได้ค่ะเพราะว่าอยู่กับต่างชาตินานแล้วนะ
อืม ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
คนที่มองเพชรจีจ้าเป็นไอดอล
ค่ะ
ถ้าอยากเป็นแบบนี้จริงๆต้องมีอะไรบ้าง
เราต้องมีใจมีใจมาก่อนมีใจแล้วก็รู้สึกว่าถ้าอยากชกมวยจริงๆเราต้องมีความมุ่งมั่น
อืม
แล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะเชื่อว่าทุกวันเราต้องทำได้หมายถึงว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองพยายามฝึกฝนต่อเนื่องอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เรื่อยๆเราเป็นถึงแชมป์ได้นะ
อืม อืม
ค่ะเราแค่พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ
สุดท้ายมีอะไรฝากกับแฟนๆเพชรจีจ้าไหม
ฝากแฟนมวยแล้วก็ เอฟ ซี ค่ะทุกคนที่คอยติดตามเราแล้วก็รอแล้วขึ้นชกเนี่ยค่ะรอหนูเห็นในคอมเมนต์เขารอหนูตลอด
อืม
หนูรู้สึกว่า หนูจะกลับมาชกแล้วก็จะทำให้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะไปอ่า ตามล่าแชมป์มวยไทย
แต่เอาแชมป์ให้ได้เอาแชมป์ให้คนไทยให้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็อยากจะป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งอ่ะให้ได้นานแล้วก็ให้นานที่สุด
อืม
ค่ะ
เพชรจีจ้าคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่ไม่เคยยอมแพ้และเป็นเพชรยอดมงกุฎที่แปลงประกายนี่แหละครับคือพลังของมวยไทยที่สร้างฮีโร่ได้แบบไม่จำกัดเพศและพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่สวัสดีครับ